วัสดีครับ หลังจากแอดมินส่งลิงก์ให้นะครับ เราคลิกมาดาวน์โหลดตัวแดชบอร์ดนี้ก่อนนะครับ อ่าอยู่ตรงจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ คลิกมาแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดครับผม พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ มันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของเราเนาะ อ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ ให้เรา Copy นะครับ Copy มาแล้วก็เปิดใน วี พี เอส ของเรานะครับ อ่าเอามาไว้หน้าจอก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ นะได้มาละ อันนี้นะครับผม dashboard นะครับ แล้วก็ เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ เราก๊อปคำว่า เอ็ม คิว แอล โฟร์ เลยนะครับ Copy นะครับผม แล้วก็เปิด เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับ เราจะเอาไปวางตรงคำว่าไฟล์นะครับ Open Data Folder นะครับ แล้วก็วางตรงนี้เลยครับ มันจะซึ่งชื่อมันจะไปทับกับตัวเก่าของเขานะครับ ในโปรแกรม ให้เรากด yes เลยนะครับ อ่า ไฟล์เราจะไปทับกันละ แล้วก็กดลูกศรตรงนี้นะครับ ตรง X เปิดตรงนี้เนาะ คลิกขวานะครับ แล้วก็ refresh เห็นไหม มันจะมีคำว่า dashboard ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า คู่เงินอะไรพวกนี้เราปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อน เวลาเราติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งบน Bitcoin นะครับ นี่ ลาก Bitcoin ตรงนี้มานะครับ ส่วนใครหาไม่เจอนะครับ อ่า คลิกขวานะครับ ในแถบพวกนี้นะครับ แล้วกด Symbol นะครับ แล้วก็หา Bitcoin มานะ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ ลากมาวางตรงนี้ นี่นะครับ โอเค ลากมาเนี่ย เราเอาพื้นที่มาเป็นที่วางกระดานเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก หลังจากนั้นนะครับ กด Tool นะ แล้วก็ Option แล้วก็เนี่ยครับ เราจะเปิด ดี แอล แอล นะครับ นี่ สองอันนะครับ ติ๊ก สองอันนี้นะครับ คือมันจะลิงก์ไปเพื่อให้ผมปลดไฟล์ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราลาก แดชบอร์ดตรงนี้ครับ คลิกค้างไว้แล้วก็มาวางปล่อยตรงหน้าจอนี้นะครับ ไปที่ Common ครับ อ่า อันนี้ติ๊กถูกต้องแล้วนะครับ ติ๊กตามนี้เลยนะครับ อ่า Input ก็จะเป็นการตั้งค่าข้างในมันนะครับ อ่า กดโอเคก่อนนะ โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ อ่า ขึ้นหน้ายิ้มบนขวาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วมันมีรูปร่าง ตรงนี้ status เขาจะบอกว่า stop อยู่นะครับ ให้เราแจ้งแอดมินครับ แล้วก็บอกตัวเลขพอร์ตของเรา อ่า เนี่ยครับ บอกตัวเลขพอร์ตของเรา ซึ่งอันเนี้ยยกตัวอย่างก็คือ หนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์ ทางแอดมินเขาก็จะไปไปดูละว่า หนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์ เนี่ย มันเด้งมา ผมก็จะเป็นการปลดไฟล์ให้นะครับ ปลดไฟล์ให้ อ่ะ สมมุติว่าแอดมินแจ้งมาบอกว่าปลดไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราลากใส่อีกครั้งหนึ่งครับ กดค้างไว้แล้วก็ลากแล้วมาปล่อยนะครับ มาเช็คดู Common ติ๊กดูเหมือนเดิมนะครับ โอเค กดโอเคได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่หน้าตากระดานก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ สังเกตดูนะครับ เขาโชว์สัญลักษณ์ จริงๆมันต้องเป็นลูกศรเนาะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีลูกศร แสดงว่า วี พี เอส ที่เราเช่าเขาไม่ได้ลงฟอนต์มานะครับ ฟอนต์นี้ซึ่งมันไม่ได้สำคัญนะครับ ถ้าเขารัน อี เอ อื่น แต่ว่า อี เอ เนี่ยบังเอิญเรา มันต้องมีลูกศรเฉยๆครับ ให้เราพับมาก่อนเนาะ พับจอนะครับ มาที่หน้าเดสก์ท็อปเห็นไหม ผมมีไฟล์ฟอนต์ให้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็กด install ตรงนี้เลยครับ กด yes ครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ กลับมาดูที่กระดานนะครับ นี่เป็นรูปลูกศรแล้วนะครับ สำหรับใครที่คิดว่า เอ๊ะ กระดานทำไมแหว่งแหว่งมันมองไม่เห็นด้านขวาเนาะ ให้เราปิดแถบตรงนี้นะครับ ปิดแถบตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหม พอทีนี้ก็จะอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็รอให้สัญญาณเขาขึ้นเต็มนี่นะครับ ต้องใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมพอร์ตเล่นได้เลย อันนี้ลูกค้าฝากติดตั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มีคำถามอื่นสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ สวัสดีครับ